ไอ้พวกที่มองผมไม่ครบยกอ่ะเขาไม่มองนาบิลไม่ครบยกบ้างเลยวะพี่
มาครับ
พี่ไปถามเลยดิ จริง
แป๊บแป๊บแป๊บเนี่ยโพสต์คลิปสัมภาษณ์เราไปมันมีแฟนมวยเข้ามาแสดงความคิดเห็นเนี่ย
เออ
บอกว่าชกครั้งนี้ซุปเล็กไม่น่าจะยืนครบ3 ยก
เออพี่
คิดยังไงวะ
ผมก็เจอมาเยอะนะจริงผมก็อ่านมาเยอะเลยนะไอ อันนี้ผมก็ขอพูดแล้วกันผมก็จริงผมมันไส้เหมือนกันแหละ ไอ้บางคนว่าผมอ่ะยืนไม่ครบ3 ยกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยทำไมคุณไม่มองถึงว่า น้องมันก็อาจจะยืนไม่ครบ3 ยกเหมือนกันเงี้ย
เออ
ผมต่อยมวยมาทั้งชีวิตผมก็ไม่
ไม่เคยโดนน็อก
เคยโดนน็อกไม่เท่าไหร่นะพี่แบบผมก็ยืนครบ5 ยกของผมตอนผมจะโดนน็อกโดนไงผมก็แบบพยายามสู้ มันไส้มากเลยนะพวกคอมเมนต์เงี้ย
เออ เออใช่ไหม
จริงๆ โดนมาเยอะเลยจริงผมก็อ่าน <laughs> ไม่ใช่ผมไม่อ่านแต่ผมไม่ค่อยใส่ใจผมไม่ค่อยใส่ใจผมไม่ค่อยใส่ใจ
ไม่ค่อยใส่ใจเนาะ เออเออเออ
ใครที่ไม่เชียร์ก็ไม่เป็นไรครับใครที่ไม่เชียร์ก็ไม่เป็นไรก็เชียร์น้องมันแล้วกันอะไรเงี้ยคนที่เชียร์นาบิวก็เชียร์นาบิวคนที่เชียร์ผมก็เชียร์ผมอะไรเงี้ยก็ต่างคนต่างเชียร์กันไปครับ
เออ อืม 23 มีนาคมนี้รู้ผลแน่นอน
23 มีนานี้
โอเคครับผม
รู้ผลแน่นอนว่าใครจะครบไม่ครบไอ้3 ยกเนี่ย
โอเคครับขอบคุณครับแป๊บโชคดีครับผม